สวัสดีพี่น้อง FC ชาว YouTube ครับพี่น้องนะ อยู่กับช่องไอ้ชายพาลุยครับวันนี้เนาะ วันนี้เสร็จภารกิจเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเนาะ เอาข้าวเก็บข้าวเรียบร้อยแล้ว มาทำงานครับผมวันนี้เนาะ อยู่วิ่งดินครับพี่น้องนะ อยู่กับทีมงาน พ.สมทรัพย์ของป๋าเบิ่มเราเนาะ เดี๋ยวจะนำไปดูหน้างานครับพี่น้องนะ ทีมงานเราออกไปหมดแล้ว ตอนนี้ผมกำลังใส่ครับพี่น้อง วันนี้เสี่ยเต้ เสี่ยเต้เราขับแมคโครครับพี่น้องนะ เสี่ยเต้เราขับแมคโครวันนี้เนาะ พอดีป๋าเบิ่มจะเอาไปโรงงานประมาณ 400 เที่ยวครับพี่น้องนะ งานแปลงเก่าที่ถมไปแล้ว แต่ว่าเจ้าของจะถมเพิ่มครับพี่น้องนะ เดี๋ยวผมจะใส่ทีหลังครับพี่น้อง เดี๋ยวให้พวกลูกพี่เขาใส่ก่อนเนาะ เดี๋ยวผมใส่ทีหลังก่อน เดี๋ยวไปถึงหน้างานจะถ่ายดูครับผม ว่าจะทำทางลงก่อนครับผม เต็มแล้วพี่น้องนะ แรก คันต่อไปครับผม ไปพี่น้อง เต็มแล้ว เสี่ยแจ็ค ไป เต็มแล้วพี่น้อง